สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ เบอร์โทรที่ร้านนะคะ 0644787995 ID Line นะคะ nut240825 ค่ะ ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ 150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
ไม้แดดร้อยนะคะ ปลูกประดับจัดสวนเล็กๆนะคะ ไม้เกล็ดแก้วนะคะ เกล็ดแก้วตัวนี้จะอยู่ที่ 50 บาทค่ะแล้วก็จะมีเกล็ดทับทิมนะคะ อุ้ยสวยๆ สวยมากเลย ไม้แดดร้อยค่ะนี่ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยค่ะ 50 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีโมกด่างค่ะ ราคาเดียวกัน 50 บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆเลย ฟอร์มกระถาง 5 นิ้วนะคะ มาต่อกันที่สนหอมนะคะ หรือว่าสนไล่ยุงค่ะ ราคาเดียวกันนะคะ 50 บาท สนหอมหรือว่าสนไล่ยุงนะคะ ครุฑฝอยทองนะคะ สวยๆเลยไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ ราคา 50 บาทนะคะ ไม้ราคา 50 บาทค่ะแล้วก็จะมีสาลิกาเรียกทรัพย์นะคะ สาลิกาด่างนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 50 บาทสวยๆค่ะ ไม้มงคลนะคะ สาริกาเรียกทรัพย์ค่ะ ร้านค้าร้านขายนะคะ ควรมีเลยนะคะ ที่พุทธพิชยานะคะ ดอกพุธกลิ่นหอมทุกพุธเลยนะคะ ตัวนี้ก็ราคา 50 บาทค่ะไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ยังมีเข็มนะคะ เข็มแดงนะคะ ดอกเล็กนะคะ เข็มแคระอันนี้ก็ 50 บาทเท่านั้นค่ะ พุ่มๆใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ของต้นหลิวนะคะ นี่สวยมากเลยต้นเล็กๆนะคะ ดอกม่วงๆสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 50 บาทเท่านั้น อุ้ยสวยมากค่ะ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ไม้แดดร้อยค่ะ โมกแคระนะคะ โมกแคระสวยมากเลย 50 บาทเท่านั้นค่ะ ไม้แดดร้อยนะคะแล้วก็จะมีต่อไปนะคะ พยับหมอกค่ะ ตัวนี้ก็ให้ดอกสีสวยแบบนี้เลยนะคะ สวยมากกระถาง 5 นิ้วนะคะ ดอกสวยจริงๆค่ะ 50 บาทเท่านั้นค่ะ ไม้ดอกไม้ดอก จัดประดับตกแต่งนะคะ ตัวนี้ก็ 50 บาทเท่านั้นนะคะ สวยมากๆค่ะ เล็กนะคะ ฟอร์มเล็กค่ะ 50 บาทค่ะ ก็จะเป็นไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สนใจกี่กระถางนะคะ แจ้งได้นะคะ เดี๋ยวนุชคัดให้นะคะ เดี๋ยวนุชคัดให้ พบนะคะ ตัวนี้จะยังไม่ทราบสีนะคะ ว่าน้องจะมาสีอะไร ที่เห็นนะคะก็จะมีสีเขียวนะคะ เขียวเหลืองอะไรประมาณนี้ค่ะ น่าจะเขียวเหลืองนะคะ ตัวนี้อยู่ฟอร์มกระถาง 5 นิ้วนะคะ ฟอร์มกระถาง 5 นิ้วนี้ 50 บาทนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ ใครอยากได้ไปปลูกประดับตกแต่งนะคะ 50 บาทเท่านั้นค่ะ สวยๆเลยนุชไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะมีสีอื่นรวมมาด้วยหรือเปล่านะคะ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวนุชเลือกให้ละกันเนาะ 50 บาทค่ะ ค่ะสาลิกานะคะ สาลิกาพันธุ์ใหญ่นะคะ แต่ว่าเป็นฟอร์มเล็กนะคะ เป็นฟอร์มเล็กตัวนี้อยู่ที่ 50 บาทนะคะ ใครที่อยากได้ฟอร์มเล็กนะคะ ฟอร์มเล็กไป ปลูกประดับดูแลเลี้ยงดูนะคะ 50 บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ ใบนาค 50 บาท เป็นไม้มงคลนะคะ ใบเงินใบทองใบนาค ตัวนี้คือใบนาคค่ะ แล้วก็จะมีใบทองนะคะ ฟอร์มเดียวกันค่ะ กระถาง 5 นิ้วนะคะ อยู่ที่ 50 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ที่โรสแมรี่สวยๆนะคะไซส์กระถาง 8 นิ้วตัวนี้อยู่ที่ 150 บาทค่ะโรสแมรี่สวยๆนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาคือโป๊ยเซียนนะคะ เป็นโป๊ยเซียนดอกใหญ่นะคะ สวยมากนะคะ ราคากระถางละ 180 บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะ รับ 2 กระถางนะคะ 350 บาทค่ะ มีสีอะไรบ้างนะคะ มาชมกันแล้วก็ชอบสีไหนนะคะ แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีเหลืองนะคะ สีเหลืองก็จะหายากหน่อยนะคะ มีสีเหลืองตัวนี้จะติดขอบสีชมพูนะคะ ตัวที่ 1ค่ะ ตัวที่2นะคะ ตัวนี้ไส้ข้างในเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไส้ข้างในเขาจะเป็นสีส้มนะคะ อันนี้เป็นตัวที่2ค่ะ ตัวที่3ก็ สีเหลืองค่ะ ตัวที่4นะคะ ตัวสีที่4ค่ะ สีที่4สีที่5ค่ะ สีที่5นะคะ และสีที่6ค่ะ สีที่6นะคะ สีที่7ค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ สีที่8ค่ะ สีที่9นะคะ อันนี้คือสีที่10นะคะ อันนี้จะดอกเล็กลงมานิดนึงนะคะ 11ค่ะ 12นะคะ 3ค่ะ ตัวนี้สวยมากเลย สวยมากค่ะ และ14ค่ะ เป็นฟอร์มไซส์กระถาง8นิ้วนะคะ ไซส์กระถาง8นิ้ว180รับ2กระถาง350ค่ะ สวยมากๆค่ะ เข็มอินเดียนะคะ เข็มอินเดีย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้มีเพียงฟอร์มกระถางนะคะ มีฟอร์มกระถางแล้วก็สินค้าก็ค่อนข้างที่จะหมดไวนะคะ เจอคลิปนี้นะคะ สั่งด่วนเลยนะคะ ปกติจะอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ วันนี้พิเศษเพียง99 บาทนะคะ99 บาท ก็จะมีสีม่วงนะคะ สีม่วง สีแดงนะคะ สีแดง สีขาว ชอบสีไหนนะคะ แคปส่งให้นุชทางไลน์เลยนะคะ จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ เจอคลิปนี้นะคะ รีบสั่งเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นม่วงค่ะ แต่ว่าจะ อ่อนลงไปนะคะ ชอบสีไหนนะคะ แคปได้เลยนะคะ แคปได้เลย จะง่ายค่ะ จะง่ายแล้วก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ ตัวนี้ก็จะเข้มขึ้นไปอีกหน่อยนะคะ เข้มขึ้นไปอีกหน่อย จะเข้มกว่าตัวนี้นะคะ จะเข้มกว่าตัวนี้ค่ะ ชอบสีไหนนะคะ แคปได้เลยค่ะ ฟอร์มกระถาง8นิ้วนะคะ สวยๆค่ะ พุ่มๆใหญ่ๆนะคะ ชอบสีไหนแคปได้เลยค่ะ สีขาวมีน้อยนะคะ สีขาว อันนี้ชมพู ชมพู แคปได้เลยนะคะ แคปได้เลยค่ะ มาค่ะ มาเกล็ดนะคะ ฟอร์มกระถาง8นิ้วนะคะ150 บาทค่ะ สวยมากนะคะ ชอบสีไหนนะคะ แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลย สีที่1นะคะ สีที่2ค่ะ สีที่3นะคะ ที่ ไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับกันต้นต่อมาค่ะ ตัวนี้เป็นฟอร์มกระถาง8นิ้วนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ ค่ะ ไม้แดดร้อยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะให้ดอกสีเหลืองสวยมากเลย ตัวนี้ก็อยู่ที่100 บาทค่ะ มาต่อกันที่ไม้ประดับตกแต่งกัน ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้ขออภัยค่ะ นุชลืมชื่อนะคะ ตัวนี้อยู่ในฟอร์ม กระถาง8นิ้วนะคะ แดดร้อยได้นะคะ แดดร้อยได้ ตัวนี้อยู่ที่150 บาทค่ะ กันที่โกสนสวยๆนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ต้นละ 250 บาทค่ะ ตัวนี้คือต้นที่1นะคะ ต้นที่1แบบนี้ต้นที่2นะคะ เป็นฟอร์มกระถาง8นิ้วทั้งหมดนะคะตัวนี้คือต้นที่2และแบบนี้คือแบบที่3นะคะ แบบที่3แบบที่4แบบที่5นะคะ แบบที่5ตัวนี้คือแบบที่6นะคะ แบบที่6และอันนี้คือแบบที่7นะคะ แบบที่7อันนี้คือแบบที่8นะคะ แบบที่8ชอบแบบไหนนะคะ ก็แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้นะคะ อันนี้คือแบบที่9นะคะ แบบที่9และอันนี้คือแบบที่10นะคะ แบบที่10 11ค่ะ อันนี้คือ11นะคะ และอันนี้12ค่ะ อันนี้ใบใหญ่หน่อยนะคะ12แล้วก็จะมี เตยด่างนะคะ เตยด่างตัวนี้อยู่ฟอร์มกระถาง5นิ้วนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ รับ2กระถางนะคะ150 บาทค่ะ สวยๆนะคะ เจอคลิปรีบสั่งนะคะ เพราะว่าสินค้าค่อนข้างที่จะหมดไวค่ะ จันทบูรณ์นะคะ เข้าใหม่เลยตัวนี้ ฟอร์มถุงนะคะ ฟอร์มถุง150 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ ก็จะเป็นดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มสีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีชมพู สีแดงนะคะ ไซส์เดียวกันนะคะ ไซส์เดียวกันวันนี้ให้ราคาพิเศษค่ะ ฟอร์มกระถาง5นิ้วนะคะ 5 นิ้วตัวนี้ให้ราคาพิเศษ 50 บาทค่ะ 50 บาทกันไปเลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย กันที่ไซด่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟอร์มเล็กนะคะ กระถาง5นิ้วนะคะ อุ้ยสวยมากเลย50 บาทเท่านั้นค่ะ สวยมากๆค่ะ สวยมากๆพวยนะคะยังว่างค่ะ ฟอร์มถุง20 บาทนะคะ ยังว่างค่ะ ยังว่าง เข็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกเข็มเล็กนะคะ ดอกเข็มเล็กสีชมพู50 บาทเท่านั้น สวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ พุดนะคะ ดอกพุดด่างตัวนี้เป็นฟอร์มเล็กนะคะ เป็นฟอร์มเล็ก ตัวนี้อยู่ที่50 บาทเท่านั้นค่ะอุ้ยสวยมากเลย สวยมากๆค่ะ ดอกก็ด่างนะคะ ดอกก็ด่าง50 บาทเท่านั้นค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ คุณนายตื่นสายอันนี้เดี๋ยวนุชจะคละให้นะคะ คละสีให้ตัวนี้50 บาทค่ะ ไซส์กระถาง5นิ้วนะคะ พุ่มใหญ่มากค่ะ พุ่มใหญ่มาก แล้วก็จะมีบานไม่รู้โรยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่20 บาทนะคะ ไผ่แมวค่ะไผ่แมว ตัวนี้กระถางละ35 บาท ตัวนี้ให้ที่3กระถางร้อยเลยนะคะ3กระถางร้อยไม้ประดับตกแต่งนะคะ ไม้ประดับตกแต่งอันนี้อยู่ที่50 บาทค่ะ จัดสวนสวยๆนะคะ กันที่ไม้น้ำนะคะ ไม้มงคลนะคะ ไม้ดอก ใครจะ นำไปใส่ในหิ้งพระนะคะ ไหว้พระนะคะ วันพระได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นบัวนางกวักนะคะ นางกวักสีม่วง ตัวนี้อยู่ที่150 บาทค่ะ ผันแฟนบัวผันนะคะ บัวผันใบด่างนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงตัวนี้อยู่ที่150 บาทค่ะ บัวผันนะคะ บัวผันอันนี้ก็จะเป็นสีม่วงค่ะ ตัวนี้อยู่ที่150 บาท กระถางละ150 บาทนะคะ มีสีอะไรเดี๋ยวนุชจะบอกนะคะ ตัวนี้เป็นขาวม่วงนะคะ ตัวนี้เป็นลายดอกลายค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกสีม่วงนะคะ กระถางละ150 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะไปแบบล้างรากนะคะ แบบล้างราก อันนี้น่าจะเป็นสีขาวนะคะ ขาวบริสุทธิ์เลยนะคะ แล้วก็จะมี ดอกลายนะคะ ตัวนี้ดอกลายก็อยู่ที่150 บาทนะคะ ตัวนี้จะหายากนิดนึง เก็บเลยนะคะ เก็บเลย ก็จะเป็นบัวหลวงสีชมพูนะคะ ดอกสีชมพู150 บาทค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีเหลือง ตัวนี้2สีค่ะ 2สี150 บาทค่ะ2สี Purple Joy สวยๆแบบนี้นะคะ นี้จะเป็นสีม่วงเหลืองนะคะ สวยมากเลย150 บาทค่ะ แล้วก็จะมีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองสวยๆแบบนี้เลย สวยมากค่ะ อันนี้สีเหลือง150 บาท อันนี้สีม่วงนะคะ อันนี้ก็สีเหลืองสวยๆแบบนี้เลย150 บาทค่ะ อันนี้สีม่วงนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีจุดสีม่วงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีม่วงสีเหลืองนะคะ สีเหลือง อันนี้สีสองสีค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้ไม่ใช่ Purple Joy นะคะ แล้วก็จะมีสีม่วงๆตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นม่วงอีกแบบหนึ่งค่ะ150 บาทเท่านั้นนะคะ นะคะ ต่อมาคือโพแดงแคระนะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ2ต้น150 บาทเลย ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่หายากค่อนข้างที่จะหายากนะคะอันนี้ก็พอมีจำนวนนะคะ สีเขาจะ ไล่ๆกันนะคะ สีจะคล้ายๆไล่ๆกัน เดี๋ยวก็จะคัดให้นะคะ ถ้ารับ2ต้นนะคะ ก็จะ คัดสีให้แบบว่า คล้ายๆสีเขาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะคะ สีจะใกล้เคียงกัน เดี๋ยวคัดให้นะคะ กระถางละ80 บาทเท่านั้นค่ะ ไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่จะอยู่ที่กระถางละ 150 บาทค่ะ เป็นไซส์เล็กจะอยู่ที่กระถางละ 80 บาทนะคะ ต้องการกี่กระถางนะคะ ไม้แปลกนะคะ ไม้แปลกไม้สะสมก็สามารถแจ้งได้ค่ะ แคปส่งให้นุชทางไลน์เลยนะคะ จะสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ พวงคามนะคะ ตัวนี้เป็นฟอร์มกระถาง 10 นิ้วนะคะ พุ่มๆใหญ่ๆแบบนี้เลย ตัวนี้อยู่ที่ 200 บาทค่ะ ส้มจี๊ดนะคะ กระถาง 10 นิ้ว แต่ว่าตัวนี้น้องจะสูงมากนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 250 บาทค่ะ ฟอร์มสวยๆ ปรงญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 180 บาทค่ะ ก็สามารถยิ่งไป up size นะคะ เขาก็จะโตนะคะ โตใหญ่ได้นะคะ ไป up size แล้วก็จะมีสนค่ะ สนบอมนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 200 บาทค่ะ ค่ะ ตัวนี้คือหงฟู่นะคะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ ดอกของน้องเขาจะให้ดอกสีสวยมากเลย สีจี๊ดค่ะ เป็นไม้แดดร้อยนะคะ เป็นไม้แดดร้อยเลยเลี้ยงง่ายค่ะ ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็สวยนะคะ สีสวย ฟอร์มดีค่ะ ตัวนี้อยู่ที่กระถาง 10 นิ้วอยู่ที่ 150 บาทนะคะ ค่ะ ต่อมาคือนีออนนะคะ พุ่มใหญ่มากเลย แล้วก็ให้ดอกสีสวยสีม่วงค่ะ ใบสว่างเหมือนนีออนนะคะ ขาวสว่างเหมือนนีออนเลย ตัวนี้กระถาง 10 นิ้วค่ะ ดอกสีสวยมากนะคะ ดอกเขาก็กำลังเริ่มมาค่ะ แดดร้อยได้เลยนะคะ สามารถไปปลูกหน้าบ้านนะคะ เป็นไม้พุ่มสวยจัดตกแต่งตัดได้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 150 บาทค่ะ พุ่มใหญ่มากค่ะ ฉัตรนะคะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วตัวนี้ก็อยู่ที่ 200 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ มาค่ะ ตัวนี้คือสนแผงนะคะ ราคาอยู่ที่ 200 บาทค่ะ แล้วก็จะมีสนมังกรนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 200 บาทค่ะ มิกกี้เมาส์นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 150 บาทค่ะ ไม้ดอก ไม้แดดสวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ตัวนี้อยู่ที่กระถางละ 200 บาทค่ะ ต้นใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ เฟิร์นข้าหลวงนะคะ ตัวนี้อยู่กระถาง 8 นิ้วค่ะ กระถางละ 80 บาทนะคะ ต้นใหญ่ๆกันไปเลย 2 ต้น 150 บาทค่ะ แล้วก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาวเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดฟอร์มถุงค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 25 บาทค่ะ ก็จะมีมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ตัวนี้ฟอร์มถุงเหมือนกันค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 25 บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีตะลิงปิงนะคะ ฟอร์มถุงค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 50 บาทค่ะ ไม้ดอกจำปีนะคะ ตัวนี้ฟอร์มถุงค่ะ 100 บาทค่ะ แล้วก็จะมีพวงครามนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 80 บาทค่ะ 2 ต้น 150 บาทนะคะ แล้วก็จะมีน้อยหน่าฝ้ายเกษตรนะคะ น้อยหน่าฝ้ายเกษตร ตัวนี้อยู่ที่ 150 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นแบบเสียบยอดนะคะ ถ้าเสียบยอดก็คือน้องจะติดผลไวนะคะแล้วก็จะมีสตอใต้ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 150 บาทค่ะ สตอใต้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี Silver Oak นะคะ เป็นไม้ดีเลยนะคะ ของต่างประเทศ ตัวนี้อยู่ที่ต้นละ 150 บาทค่ะ ไม้ที่เขาชอบใช้ทำพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีชมพู่นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ต้นละ 100 บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีมะไฟสีชมพูนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 100 บาทค่ะ มะนาวเลมอนยูเลกานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ต้นละ 200 บาทค่ะ ไปลงดินได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปใส่กระถางใหญ่ๆนะคะ กระถาง 15 นิ้วก็ได้นะคะ ต้นน้องเขาก็จะโตนะคะ ส้มจี๊ดด่างนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 100 บาทค่ะ ก็มีมะไฟนะคะ มะไฟเหรียญทองนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 100 บาทเช่นกันค่ะ มะนาวนะคะ ฟอร์มถุงนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ถุงละ 100 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือมะกอกนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ถุงละ 100 บาทค่ะ ต่อมาค่ะ ต้นมันปูนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ถุงละ 100 บาทค่ะ สาเกค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ถุงละ 150 บาทค่ะ ของดีหายากค่ะ ของดีหายาก พุทรานมสดนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ถุงละ 80 บาทค่ะ น้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ถุงละ 150 บาทค่ะ
ค่ะสวย
มะขามป้อมยักษ์นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 150 บาทค่ะ ติ้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 60 บาทค่ะ ท้อนปุยฝ้ายนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 150 บาทค่ะ ส้มโอทองดีนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 100 บาทค่ะ คุณนายตื่นสายนะคะ ตัวนี้จะเป็นคุณนายแหวนเพชรค่ะ ให้ราคาเดียวกันค่ะ 50 บาทนะคะ คุณนายแหวนเพชรสวยๆค่ะ คุณนายตื่นสายนะคะ คุณนายตื่นสายสวยๆเลย ฟอร์มกระถาง 10 นิ้วนะคะ ใหญ่ๆ แล้วก็อันนี้ก็จะรวมสีนะคะ คละสีให้ ตัวนี้อยู่ที่ 200 บาทนะคะ ก็จะมีแบบที่ 1 นะคะ และแบบที่ 2 อันนี้ก็พุ่มใหญ่นะคะ พุ่มใหญ่มากเลย ราคา 200 บาทนะคะ พุ่มใหญ่ๆเลย หลายสีค่ะ หลายสี รวมกันแล้วนะคะ พุ่มใหญ่มากค่ะ 200 บาทค่ะ และปิดท้ายกันที่ไม้มงคลนะคะ กวักมรกตดำ อันนี้เดี๋ยวนุชจะคัดให้นะคะ ดำปิดปีเลยก็ต้นนี้เลยค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 150 บาทนะคะ 150 บาท นี่สวยๆแบบนี้เลย นำไปจัดใส่กระถางขาวนะคะ จะเด่นมากเลยนะคะ จะเด่นมากเลยกระถางสีขาวใบสีดำตัดกันดีแล้วก็สวยมากค่ะ 150 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ